หมอจะมาแนะนำยารักษาสิวนะครับที่คลินิกความงามใช้ด้วยงบไม่เกิน 1,000 บาทนะครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ Benzac นะครับตัวนี้จะมี 2.5% และ 5% นะครับแนะนำเริ่มต้นใช้ให้เริ่ม 2.5% ก่อนนะครับทาก่อนล้างหน้าเช้าเย็น 15-20 นาทีนะครับตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องลด สิวอักเสบแล้วก็ทำให้ละลายหัวสิวนะครับ ตัวที่ 2 คือหลังล้างหน้าแล้วนะครับให้ทาด้วยคินด้าเอ็มตัวนี้คือยาฆ่าเชื้อสิวนะครับให้แต้มบริเวณที่เป็นสิวนะครับห้ามทาอย่างเดียวให้ทาคู่กับ Benzac ถ้าทาอย่างเดียวทำให้เกิดดื้อยาได้นะครับตัวที่3นะครับเป็นกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A นะครับก็จะมีหลายตัวนะครับแต่ที่หมอแนะนำให้ใช้คือตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกคือแอคเนตินนะครับ ช่วยเรื่องลดสิวอุดตันนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องชะลอริ้วรอยก่อนวัยเช่นริ้วรอยเล็กๆแต่ต้องทาระยะเวลานานๆประมาณ1ปีขึ้นไปนะครับสุดท้ายนะครับก็คือมอยเจอไรเซอร์นะครับก็คือ2ตัวนี้ซึ่งสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะครับหรือจะใช้นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับท้ายที่สุดแล้วถ้า ใครที่เป็นสิวมากๆนะครับก็แนะนำให้พบแพทย์ดีที่สุดข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือใครที่ใช้กลุ่มแอคเนติน A ต้องระวังเรื่องการตั้งครรภ์ในผู้หญิงนะครับถ้าตั้งครรภ์ไม่สามารถใช้ได้เพราะทำให้เกิดการแท้งได้นะครับ